สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องภูผาชัยแนวใจใจใจ
เอาไปถอด
มวลชวนชมบัวครับเขาตัดปุ๊บลงเลยครับ โอ้เบิ่งแม่เพิ่นบอกอีหยังอะนะ โอ้ยเพิ่น ฮะ ลุงลุงลุงบอกว่าได้ยินมาสั่นครับ โอ้ย กูเจ็บดิ เออโอ้ย กวนดีเนาะมื้อนี้เนาะอืม โอ้ลุงเฮ็ดทรงผมนี่สุดยอดเลย
คนจ่ายเงินไม่อยู่นะ คนไม่อยู่นะครับ คนคนจ่ายเงินไม่อยู่จะเอาเงินที่ไหน
อืม
คนจ่ายเงินไปซ้อน
งานงอกเลย
เส้นไว้เส้นไว้
จำหน่าย ใบหลังคาเหล็กรูปพรรณน็อตสกรู งานโครงสร้างทุกชนิดประตูเหล็กม้วน มีล้อตะขาบไหมครับ นะครับเหล็กมาแล้วครับ
พี่ต้องพูดสำเนียงพี่ต้องพูดสำเนียง
ฝั่งนี้เบียดมาฝั่งนู้นเบียดไป
นะครับโครงเหล็กมาครับ
เอ้าผม ผมนึกว่าใครเมื่อกี้
ครับ ดาราฮอลลีวูดครับ
ผมก็งงเลยไม่นึกว่า
ดาราดาราฮอลลีวูด
ป้าไม่อยู่แล้วจะโอนไงวะนี่
เออนั่นสิ
โอนโอนเข้าไปที่หลังได้ไหมครับ
ได้ครับ
โอ้สองเกือบสองหมื่นนะครับ
อื้อเลย
หมื่นเจ็ดหมื่นแปดอ่ะ ครับ หมื่นเจ็ดพัน แปดร้อย
หลังคาข้างบนเหรอเครื่อง
เอาหมื่นแปดมาหมื่นแปดป้าแตนไปสอนคุณด้วย
ลุงไม่อยู่
ครับ สั่งเหล็กนะครับ
มาคือโบงนี่
อืม
ยานี่นี่
ครับ
เอานั่น อ่า
คืออหยัง
อันนั้นเครื่องกระจอนเน่า
เครื่องกระจอนหนาวผู้ใดเอามา
ตันเนี่ยเนาะ
เครื่องกระจอนเน่า
เครื่องกระจอนหนาว
เห็นบ่เห็นบ่
เครื่องกระจอนเน่า
ไปแก้อะไรลุง
ฮะ
แก้อะไรครับ
โอ้ยอย่าดีนะพี่เนี่ย
เหรอครับ
เอาหลีกให้เพิ่นเอาหลีกลงแม่
ได้ง่ายเลยพี่
อื้อหือเครือกระจนเน่าเลย
เอ็มยังไม่ส่ง
พวกเราไม่เจอฝรั่งมานาน ฝรั่งฝรั่ง
ฝรั่งโค
จะวางพื้นก็ได้นะพี่เนาะอันนี้เอาวางพื้นเนาะ นี่วางพื้นก็ได้ครับ วางพื้นเลย ติดตู้เลยเออ
โอ้แดดออกครับผมครับผมแพ้แดดครับ
ทำไมไม่มา ไม่มาบ้านลุง
ตัดมืออื่นเลยครับ
โอ้ผู้ใดแนะนำให้ตัดตรงนี้เนี่ย
มาไปตัด เออ
จุด
เดี๋ยวเจ้ายัง
พี่ชัย โอ้
ของเจ้าเป็นตะใหม่ดีเด้อ
ทรงทรงผมใหม่ครับทรงผม
ทรงผมใหม่ใช่ไหม
อ้าวเนาะ เจ้าว่าคนบ่มีบ่
ผู้ใดสร้างอะไรอ่ะ
แม่คอย
เอาผู้ใดไปเอามาให้เรา
แม่คอย
โนโน ลุงพลไม่อยู่แล้วใครจะมาจ่ายเนี่ยแต่ก็ไม่อยู่ ไม่เป็นไรครับคำว่าร้านร้านค้าเขาเขาจะว่าร้านค้าตรงข้างจ่ายก่อน ให้ร้านค้าตรงข้ามเพื่อนจ่ายก่อนมาสิ
คอยจุกคอยได้อยู่
งานเก่า สั่งเหล็กมาแล้วแต่ว่าป้าไปซ่อนกุ้งอยู่
โอ้โห
อันนี้บอกโอ้คนสั่งเหล็กมาก
ครับ เด็กเด็กมาเมทัลชีตมาแล้วนะครับที่ เนี่ยครับขึ้นชั้นลอยทำ ขยายชั้นลอย
นอนเวนกันนะครับผม
ครับ นุนอนเวนฮะใช้ยาใหม่
ครับผม นุจะนอนเวน
ครับ ไม่มีแล้วนะครับบ่าวนุหลานลุงพลไม่มีแล้วนะครับ ปิดไปแล้วนะครับ นุนอนเวนนะครับ ครับเป็นช่องใหม่เพิ่งเปิดนะฮะเนาะก็ไม่ต้องไปกดนะฮะเสียเวลาเสียความรู้สึกนะฮะ นะฮะ
มันจะได้เย็บกี่แผลแล้วน่ะ ให้มันเป็นแก้วอย่างนั้น
ไม่นานครับไม่นาน ครับเดี๋ยวได้เย็บรอบหัวแล้วครับ
ไปตัดอยู่ไซนู้นนี่นะ
ฮะ
พาพาไปเดี๋ยวไป
ตัดที่ร้านซักผ้าครับ
โอ้ที่
ร้านซักผ้า
แต่ร้านอาหารตามสั่ง
อยู่เตางอยอยู่เตางอย
โอ้โห
เมื่อไหร่เวลา
หวยเก้าโมงครึ่ง
มื้อนี้
มื้อนี้ครับ
ในการในการเดี๋ยวตามไป
ครับ ส่งเร็วรวดเร็วทันใจครับนะครับเต่างอยหลังคาเหล็ก
สามสิบ
โอ้ได้เลยได้เลย
มันกองสอง
สองจุดห้าให้
ผมมีฝรั่งมาน้อยลงบอก
อันเนี้ย
ลงแล้วสองจุดห้า
สองจุดห้า
มันไม่ใช่กองสาม
มันเป็นกอง
นี่นี่กองสาม
หรือจังไดหรือว่ามีกองสามอีกบ่ครับ มีอีกว่ามีไงอีกบ่
มีก็หนีอยู่บ่ครับ
กองสอง
อันนี้มันสองจุดห้านี่นี่
สองจุดห้า กองหนึ่ง
กองสามตัวนี้
มันมีไงอีกอยู่บ่
มีกองซีเด้อกองซีเด้ สี่คูณสี่เนี่ย
บ่ว่ากองสามมันบ่เป็นสามวัดเบิ่งแล้ว
เออไม่ซ้ำนี่
มีสมี
โอ้
อันนี้คนนี้รู้จัก ปากกามา
อืม มีกองสาม
เหล็กบ่เต็ม
แล้วตลับเมตรมันก็
ลุงพันธุ์
ตกเลยบอกเห็นกัน
มาเตยรู้สึกจะได้หายเลย
เออนี่ละเดี๋ยวเป็นจะทิ้งลงนี่ละ เข้าแถวเรียงหนึ่งมา จริงนับไปยัง
นี่จะมุดเข้ามาทำไม
ยี่สิบวิครับ
ไม่รู้ครับ
นับไปยัง ยี่สิบวิครับผม
เช็คเรียบร้อย เช็คเรียบร้อยบอก โอ้โห
เท่าไหร่เท่าไหร่ช่างคม
อันนี้คืนคืนช่างตั้มสองเส้น ตัวบางยืมได้มา
ขาดอยู่พันสอง ถึงสองหมื่น ในโพธิก็จะจ่ายให้นะจบกระเป๋าแล้วนะครับ
โน่ตลับเมตรมาให้ลุงแม่
โอเคครับ
โอ้ ครับลุงครับ
ต่อ
ลุงครับ ตลับเมตรครับ
คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
ตัดเลย
สองครึ่ง บ่หอดสาม
หอดป่ะเหล็กมัน
สามอยู่เนาะ
สาม
สามอยู่
เหล็กสาม
สามสามอยู่ตัวนั้นนะว่ามันสอง
นี่ตัวนี้สาม เนี่ย
เริ่มจะไม่ค่อยมั่นใจแล้ว
แม่นถูกต้อง
ตัวนี้สองสาม แต่ตัวนี้ไม่ถึง
ไม่ได้ลูกลดขนาดอยู่บ่
สองจุดแปด
พระมันมาบ่
แต่ว่ามันหนาดิตัวนี้
มันหนากว่ากันเนี่ย
ฟังมันจะหนาเด้อ นี่คือหาตัวไป
เอามาสองสามเอามาสอง
อันขึ้นต้องตั้งสองเส้นยืมแล้วมากเลยยืมยืมใส่ตัวนี้ไงต้องมาคืนเขา
เมื่อยตัด
ของด้านบนเนาะ
ครับ
หนาพอเลย
สวัสดีครับ
ไม่ต้องหัวร้อน
คืนเขา
เอาเป็นอย่างก็เดินนี้
เรียกว่าเขาสั่งเหลือมาจากของพี่ชัยปะ
ครับ เขาสั่งมาแล้วมันเหลือ
ใส่วิกใส่วิกแทนใส่หมวก หลังคาเขาสั่งเขา
เอาก็สั่งตามเขาเขาสั่งไปทำไรเขาคือทำไม
ผมนึกว่าเขามาส่งของ ไม่จะคือปันนั่นสิ เล่นเอาสักจำไม่ได้เชียว
เดี๋ยวให้แป๊ก
โอ้ครับครับ
ป้าผลมาให้
โอ้สั่งเหล็ก
โอ้ดีเนาะมีคนมาจ่ายตังค์แทนลุงพลเนาะ
ครับ
เอฟ ซี มาจากจังหวัด อะไรนี่จากประเทศไหนนี่
จงมรจงมรจอ นี่นี่ เอฟ ซี เหรอคะ
นะครับ พี่รับบินด้วยครับรับเงินด้วยครับ
เดี๋ยวจะรับแทนนะคะ
ลุงเช็คของหรือเปล่าครับ ครับเช็คแล้ว นี่ หกแผ่นหนังแต่เห็นปะครับ ตัวนั้นสิบ อันนี้หนึ่ง ตะปูหนึ่ง
เรากำลังเช็คของเหล็กนะครับ
ร้อย
อันนี้ก็ เอามาขึ้นโครง นะครับ ทำเป็นเพิงออฟฟิศนะครับ เป็นออฟฟิศที่จะมาใช้เหล็ก ลุงขยายออกมาเนี่ย เอฟ ซี นี่ฮะขยายระเบียงด้านด้านข้างนะฮะด้านข้างถนนกับฝั่ง ด้านข้างกำแพงนะครับ แล้วก็จะยกเสาเหล็กขึ้นนะครับ กับเมทัลชีทเพิ่มความยาวเข้าไปให้มันกว้างขึ้น นะครับ นี่ครับนี่นี่ขยายตรงนี้นะครับนี่ ขยายระเบียงตรงนี้ออกมาเห็นไหมฮะทำเป็นบันไดขึ้นนะครับ ส่วนข้างบนนู้นก็จะขยายออกมาตียาวออกมาให้มันอยู่ในแนวกำแพง นะครับ
แผ่นสั้นๆนะผมเดาถูก
ก็ประมาณนี้ นะครับ ก็ขออนุญาตกดจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
คุยไปเรื่อยๆนะ
นะครับขอบคุณทุกท่านมากนะครับ สวัสดีครับ